Good morning, everyone. How are you doing? I'm good. I am Natel.
I am Apple.
สวัสดีครับ วันนี้ขอต้อนรับเข้าสู่ Happy Relax ประจำวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับผม วันนี้จะพามาเล่นเกม มีชื่อเกมว่าตั้งเกมตั้งไข่นะครับผม ก่อนอื่นก็ขอให้ทุกท่านแบ่งกลุ่มกันเป็นวงกลมนะครับ กลุ่มละประมาณ ห้า คนครับผมอ่าพร้อมยังครับ ครับผมเดี๋ยวมีกลุ่มสาธิตกลุ่มขอกลุ่มแรกเป็นกลุ่มสาธิตให้นะครับก่อนอื่นก็คือให้ใช้มือข้างไหนก็ได้ครับ ที่ถนัดข้างเดียว มาไว้ตรงกลางครับ ตั้งไข่กันข้างเดียวครับผม
ข้างเดียวตั้ง
มาเรียงกันครับผมเรียงกัน
เรียงกัน
โอเค
เรียงกันเรียงกัน
จะมี
เรียงกัน
อ่าโอเคครับผม โอเค แล้วเราก็จะสุ่มเอาออกทีละคนนะครับ คนสุดท้ายจะเป็นคนที่ต้องออกมามาเต้นนะครับมาทำโทษ โอเคอ่ะตัวอย่างตัวอย่างก็คืออ่ะอย่างเช่นไข่ใบสุดท้ายออกนี่ก็คือรอดนะครับผมเราจะค่อยๆสุ่มไป
ใบสุดท้ายคือ
ใบสุดท้ายด้านล่างครับผม
รอดถ้าเขาบอกให้
ต่อไปเอาเป็นไข่ใบตรงกลางออกครับผมจะอยู่ตรงกลางอ้าวเริ่มเลยนะครับรอบแรก ไข่ใบที่สองออกครับผม
สอง
ครับโอเคมีการ
นับจากไหน
ข้างบนโอเคครับผม ต่อไปมีการสลับไข่กันสลับตำแหน่งกันครับผม
สลับตำแหน่งกันก็ได้
ตำแหน่งกันสลับไข่ต่อไปไข่ใบที่สองนับจากข้างล่างครับออก
นับจากข้างล่าง
อ่าสลับสลับกันอีกรอบหนึ่งครับสลับไข่
จะเหลืออยู่คนหนึ่งที่โดนทำ
ไข่ต่อไปโอเคไข่ใบข้างบนสุดออกครับผม
คนสุดท้าย
อ่าสลับไข่ต่อครับเอาไปไหนดี
เอาไปไหนดี
คุณท่านอยากได้ใบไหนดีครับผม
ไข่ใบที่สุดท้ายออก
เฮ้ย
เอาเหลืออีกคนนึง
โอเคเหลือกลุ่มเหลือกลุ่ม
กลุ่มนึง
นี่นี่กลุ่มกลุ่มไหนเหลือกลุ่มนึงนะครับผมโอเค
ใครที่โดนทำโทษยืนขึ้นนะคะ
อ่าสุดท้ายเอาสลับไข่กันครับสลับกัน โอเคกลุ่มสุดท้ายขอเอาเป็นไข่ใบ
ไปที่เท่าไหร่คะ
ด้านบนออกครับผม
แม่ติ๋มอยู่แค่นั้น
โอเคครับ
คนที่คนที่โดนทำโทษยืนยืนค่ะ
ขอให้คนที่โดนทำโทษคนสุดท้ายยืนขึ้นนะครับเดี๋ยวจะพาเต้นนะครับ เดี๋ยวให้คุณคุณเปิ้ลพาเต้นนะครับผม
ขาเป็ด
ขาเป็ด
ปีกเป็ด
ปีกเป็ด
ปากเป็ด
ปากเป็ด
อย่าเมื่อเป็ดมันเดินไป มองแล้วไม่น่าดูเลยจำไว้เถิดเพื่อนเอ้ยเอ้ยจงอย่าเดินให้เหมือนเป็ดเดินนางเดินเดินเดินนางเดินตึ้ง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 
สัตว์สัตว์
อาทำขาเป็ด ปีกเป็ด
ดีแต่เป็ด
ตูดเป็ด ปากเป็ด เอาอย่าเมื่อเป็ดมันเดินไป มองแล้วไม่น่าดูเลยจำไว้เถิดเพื่อนเอ้ยเอ้ยจงอย่าเดินให้เหมือนเป็ดเดินนางเดินเดินเดินนางเดินตึ้ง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 
เอาอีกรอบนะครับ สองรอบสามรอบ สองรอบสามรอบนะครับ
อ้วนมันปากปีกเป็ด อย่าเมื่อเป็ดมันเดินไป มองแล้วไม่น่าดูเลยจำไว้เถิดเพื่อนเอ้ยเอ้ยจงอย่าเดินให้เหมือนเป็ดเดินนางเดินเดินเดินนางเดินตึ้ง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 
แผนไทยแผนธรรมเจ็บป่วยคาใด คิดถึงยาไทย ก่อนไปหาหมอ Today I work happily, peaceful, successful and powerful.